สวัสดีครับทุกคนผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขครับวันนี้ผมมีข่าวอยากจะมาบอกกับทุกคนครับผมอยากจะชวนเพื่อนทุกคนนั้นมาเจอกันในงาน Shake and Sip ในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ครับเป็นวันที่ผมเองก็รอคอยที่จะได้เจอกับทุกคนครับ Shake and Sip ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่ทำให้ผมได้เจอกับเพื่อนๆอย่างใกล้ชิดแล้วครับและผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมชวนกูรูหุ้นอีก2ท่านมากับผมด้วยและที่สำคัญครับพี่ๆกูรูหุ้นเขาก็จะมาแชร์ทั้งประสบการณ์มุมมองแล้วก็มาเปิดเผย6หุ้นที่ต้องมีอยู่ในพอร์ตด้วยนะครับ ทั้ง Momentum Investor พี่ต้นคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนและ Technical Investor พี่หมอวินนายแพทย์รัชยุทธจีรพรประภานักลงทุนเสี่ยงเทคนิคขวัญใจมหาชน และผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขนักลงทุนและผู้ร่วมก่อตั้งถามอีกกับอิกครับ จองที่นั่งได้แล้ววันนี้บัตรราคาเพียง500 บาท แล้วพบกันนะครับ
เราย้อนอดีตนิดนึงละกันว่า EA เนี่ย ตอนที่ผมเข้ามาดูแลหุ้นเนี่ย ไม่ใช่มาดูแลมา cover นะ มันอยู่ที่ 18 บาท
อ่า ครับ
IPO หลายคนคงจำได้นะครับ 5 บาท
5 บาทกว่า
ก็แปลว่าตอนนั้นนะขึ้นมาราวๆ3เด้งเศษๆถูกไหมคนนี้ แล้ว ทุกคนก็คิดว่ามันจบละ อันนี้คือตอนนั้นนะครับ ย้อนกลับไปแล้วคราวนี้ผมก็ มองไปว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วอ่ะเขามีโซล่าสีฟาร์มใช่ไหม8 90 90 90 อันนี้ย้อนสั้น
อืม
ๆ นะครับ แล้วก็มี adder 6บาท50 อันนี้ก็ตอนนั้นเนี่ยยัง add ไอ้90 90 เมกฟาร์มแรกยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่ขึ้นนะ ขึ้นแค่8เมกซึ่งมันก็ยังไม่ได้มีกำไรอะไรเยอะแยะหรอกใช่ไหม แล้ว ก็จะมี wind farm อีก 2 ชุดใหญ่ใช่ไหมทั้งหมดก็ 300 กว่าเมกรวมเบ็ดเสร็จก็เยอะเหมือนกันนะก็เรียกว่า 5 ปีติดต่อกันเนี่ยก็จะมี โรงไฟฟ้าเนี่ย 90 เมกคูณ 3 เป็นโซลาร์ฟาร์มซึ่งกำไรเยอะ แล้วก็มี wind farm อีก 2 ปีซ้อน ตอนนั้นนะครับเรามองไป 5 ปีเราจะเห็นว่ากำไรเขาเนี่ยจะเติบโตอย่างชัดเจน นะแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องยอมรับว่า อุตสาหกรรมไฟฟ้า โดยเฉพาะพลังงานทดแทนตอนนั้นเนี่ย กำไรเยอะ เพราะมันเป็นเฟสแรก ๆ ที่รัฐบาลลองไงก็ให้ adder ภาษาเราเรียกให้ adder ก็คือให้โบนัสอ่ะนะภาษาผมเรียกให้โบนัสอ่ะ แล้วหุ้น EA ก็ได้ก็ไพรตรงนั้นเข้าไป ก็วิ่งจากประมาณ 10กว่าบาทเนี่ยก็วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ60 70 บาท และวันนี้ก็ เอาตรงๆนะฮะถ้าประมาณสัก70 บาทเนี่ย6ถึง70 บาทเนี่ย มันคือแวมูลค่าที่ต้องเรียกว่า เต็ม เต็มสำหรับไฟฟ้า
อืม
เอาพูดอย่างนี้ก่อนนะครับอันนี้พูดให้ชัดก่อนนะ เต็มสำหรับไฟฟ้าคราวนี้ไอตอนที่มันไปเกือบ100เนี่ยมันมาจากอะไร ก็มาจากการที่ EA เนี่ยก็เข้าไปสู่ EV นะแล้วก็ไปผลิตรถทำแบตเตอรี่นะครับซึ่งตอนนั้นก็หลับเสียมาทั้ง4ปีละ นะหุ้นก็วิ่งขึ้นไปประมาณ90กว่าบาทนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ลงมาอ่ะตอนนี้นี่คือเหตุผลที่ขึ้นก่อน นี่คือขาขึ้นนะ ตอนนี้จะมาพูดขาลงมีข้างขึ้นก็มีข้างแรมนะ ตอนนี้ก็ลงข้างแรมนะครับ คราวนี้ลงมาจากอะไรนะแน่นอนไอตอนที่ขึ้นเนี่ย ชุดที่หนึ่งที่มันไพเข้าไปก็คือกำไรที่มาจากไฟฟ้าใช่ไหมคุณอีกซึ่งมันแน่นอน ปีนึงก็สัก 6,000 ล้าน นะราคาหุ้นก็ตีสัก60 บาทอะผมตีง่ายๆแล้วกัน มันอยู่แค่นั้นแหละประมาณนั้น ที่มันไปเกือบร้อยได้เพราะคนเชื่อว่ารวมทั้งผมด้วยนะ เชื่อว่านะครับ EV แบตเตอรี่เนี่ยคืออนาคตที่ดีของเขา
อืม
นะย้อนกลับไป 3-4 ปีก่อนนะครับแล้วก็ คิดว่าเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆออกทยอยกำไรออกมาแล้วกันอ่ะ อันนี้เราย้อนไป 3-4 ปีคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้เราพูดขาลงแล้วนะวันนี้ขาลงพอลงมาจากลงที่หนึ่งนะครับ โควิด ลองคิดนะฮะว่าก่อน ขึ้นเนี่ยมันก่อนโควิดใช่ไหมแล้วพอโควิดมาเกิดอะไรขึ้นครับ ไอ้ทุกอย่างที่เราคุยกันหมดเนี่ยมันเลื่อน ไม่ถึงกับล้มแต่มันเลื่อน ก็คือเช่นว่าจะขายรถก็ขายไม่ได้ เนาะจะประกอบรถก็ประกอบไม่ได้ เพราะว่าเราจะต้องไปนำจริงๆแล้วอ่ะ เขาจะต้องไปนำ คนช่างคนจีนแล้วกันผมเรียกอย่างนี้แล้วกันเข้ามา
อืมอืม
มันจะได้เร็วเพราะว่าคนไทยทำไม่เป็นไง EV ตอนนั้นไม่มีโรงงาน EV อะครับ เหล่านี้เอาเข้ามาไม่ได้ เพราะว่าโควิด อ่ะอันนี้เอาเข้ามาได้ทำยังไงอะครับ ก็เลยเกิดการชะงักงานอันนี้ระดับหนึ่งนะนี่คือช็อตที่หนึ่งอันนี้ช็อตที่หนึ่งนะครับช็อตที่สองซึ่งใหญ่กว่า อันนี้เราเรียกว่าใหญ่กว่านะ ก็คือที่หลายๆท่านคงทราบอาจจะเคยขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับรถเมล์ไทยสมาย บัส
อืม
กับไทยสมาร์ทบัสมีสองชื่อนะครับไทยสมายบัสเนี่ยเป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับไทยสมาร์ทบัสเนี่ยจะเป็นสีฟ้า
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีเรือใช่ไหมครับเรือของ EA ก็มีเนาะวิ่งบนเจ้าพระยาสามอย่างเนี้ยก็มาประมาณสัก2 ปีกว่าที่แล้ว ก็ยังอยู่ในช่วงประมาณโควิดเนาะ22นี่ก็ยังปลายๆโควิดใช่ไหมครับ คราวนี้ปัญหา ที่2นี่แหละที่เป็นปัญหาใหญ่ แล้วก็เป็นปัญหาสำคัญ ที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ย ตกสวรรค์ ผมต้องเรียกอย่างนี้ก่อนนะ สวรรค์ชั้นร้อยเนี่ยช็อตที่1เนี่ยผมว่าเต็มที่ก็เหลือ90 80อาตีก็80พอช็อตที่2นี่แหละโอ้โห อันนี้นะมึนเลยครับโอ้โหกินกระทิงแดงก็ยังไม่ไหวเลยงงนะงงนะ คือช็อตที่สองก็คือว่า
พูดซะเห็นภาพเลย
ค
ครับ
นที่ operate รถเมล์อันนี้ผมก็ต้องพูดตรงๆนะครับก็คือบริษัทไทยสมาร์ทกับไทยสมาร์ทบัสก็คือเจ้าเดียวกันนะพูดตรงๆอยู่เพียงแต่มีคนละบริษัทแต่ว่าก็คือคนเดียวกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นของเขา กันนะครับคือ เขาต้องรับรถเมล์ทั้งหมดนะราวๆสัก 3,000 คันตีกลมๆแล้วกันนะแล้วก็มาวิ่งทั่วกรุงเทพเลยเยอะแยะไปหมดนะครับ นะแต่ปรากฏว่าปัญหามันมีอยู่3อย่างครับ ปัญหาที่1นะครับ เนื่องจากมันเป็นรถ EV และจำนวนเนี่ยมันเยอะนะครับเพราะว่าสัมปทานเดิมที่หมดไปมันน้อยกว่าสัมปทานใหม่ที่เข้ามาแทนด้วยนะครับมันมีสายใหม่ด้วย มันก็ มีความเหลื่อมล้ำกันในจำนวนของคนขับรถ ก็เลยทำให้เขาอะ ผมไม่ทราบนะว่าปัญหาคืออะไรอาจจะเตรียมตัวได้ไม่ดีพอหรืออะไรผมไม่ทราบแต่มีอยู่ช่วงหนึ่งแล้วกันที่ผมทราบรับรถไปประมาณ 2,000 คัน แต่ว่าวิ่งได้ประมาณ 1,200 คัน อีก 800 คันจอด จากการที่ไม่มี คนขับรถ อันนี้คือปัญหา ของลูกค้าก่อนนะ แล้วพอลูกค้ามีปัญหา จริงๆเขาต้องผลิตรถ 3,000 คันแล้วส่งมอบเสร็จภายในกันยายนปีที่แล้ว 3,000 เลยนะ ปรากฏว่าผิดปกติอีกประมาณสัก 1,000 คันที่เหลือเนี่ย ไม่ได้รับ คือลูกค้ารับไม่ไหวไงเพราะว่า คุณนี้ที่ดูว่ารับมา 2,000 นะวิ่งไปแค่ 1,000 เศษๆเองไอ้อีก 700-800 ยังไม่ได้วิ่งไงเขาจะไปรับอีก 1,000 เขาก็รับไม่ไหวใช่ไหม ก็เลยไม่ได้รับ ปัญหาก็เกิดขึ้นกับลูกค้าก่อนลูกค้าเสร็จก็เอาก็โยงมา ที่คนขายแล้วตอนนี้กับผู้ผลิตใช่ไหมก็คือ EA กับ NEX นี่แหละ อีก 1,000 คันขายไม่ได้ทำยังไง ตอนแรกก็รอสักพักหนึ่งเอ๊ะรอไม่ไหว เพราะรถเนี่ยคุณนี่อย่าลืมนะสมมุติว่าถ้าคุณมีรถนะคุณจอดไว้เฉยๆคุณว่ารถมันเจ๊งไหม เจ๊ง
อืม
ถูกไหมคุณนิก ยางเสื่อมนู่นนี่นั่นอะไรเสื่อมหมดนะ รถมันจะเสีย คราวนี้พอจอดไปสักพักหนึ่งเขาอ้าวไม่ได้ละ ต้องขาย ในเมื่อลูกค้าเขาไม่รับอันนี้ทำไงครับก็ต้องปรับดัดแปลงผ่านไปเกือบปีเนี่ย คุณขายเนี่ยคุณนี้เห็นไหมว่าช่วง1ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับวงการ EV ครับ
อืม
ราคาลง
โดนถล่ม
ราคาลงใช่ไหมลงด้วยเหตุผลคือ1สงครามราคา2คือราคาแบตเตอรี่มันลง
ครับ
อันนี้มันก็ธรรมชาติมันเนาะ พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บคุณนี่นึกตามผมนะไอ้ 1,000 คันละมันจะเกิดอะไรขึ้น ขาดทุน เพราะอะไรครับ ราคาลงอันนี้หนึ่งแต่ต้นทุนของเขาอ่ะมันคือต้นทุนเหมือนคุณผลิตมาแล้วสัก2 ปีแล้วกันนะ เนื้อเอานะฮะ2 ปีที่แล้วต้นทุนมันไม่ใช่เท่าวันนี้แน่นอน ครับไม่งั้นรถที่ขายกันเนี่ยมันจะตัดราคาลงมาขนาดนี้ได้ยังไงถูกไหมคุณ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในไตรมาสหนึ่งครับ ปีนี้ล่าสุดเลย คือตัวเลขที่ออกมากำไร888อันนี้ไม่ใช่ใบหวยนะครับไม่ใช่อะไรนะครับคือมันออกมาตอนนั้นจริงๆ888เนี่ยนะ มันลดลงจากปีก่อน 2,000 กว่าล้าน ลดลงจากไตรมาส 4อีกส่วนหนึ่ง ทำไมมันเป็นอย่างนั้น ผมอธิบายอย่างนี้ก่อน ไฟฟ้าเนี่ยปกตินะครับปีนึงก็ 6,000 ล้านไตรมาสหนึ่งก็ประมาณ 1,500 ถูกไหมคุณเอาปกติกลมๆนะ เอ๊ะทำไมนี่มันเหลือ888ล้านนะ นี่แหละคือสิ่งที่คนตกใจ เฮ้ยมันทำไมเหลือ800อันที่หนึ่งนะครับ เพราะว่า adder ฟังอีนะฮะ adder ของฟาร์มใหญ่90 เมกฟาร์มแรก เขามี3ฟาร์มถูกไหม90 เมกเนี่ยฟาร์มแรก หมดอายุ ปุ๊บ adder มัน 6.50 บาทเนาะ มันก็จะหายไปราวๆ300 กว่าล้าน300 กว่าล้านนะครับ อันเนี้ยหายไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นปีหนึ่งอ่ะตีเร็วๆนะครับเขาจะหายไปราวๆสัก1,000 ล้าน ผมพูดง่ายๆก็คือว่า ทุกปีจากนี้ไปอ่ะ กำไรของเขาอ่ะจะหายไปเราเกือบ1,000 ล้าน ต่อปีมาจากอะไรมาจาก adder หมดอายุครับ ก็ไล่ไป 2-3 ปีเนาะ คราวนี้พอคนเห็นว่าไตรมาสหนึ่งหายเอาตกใจเลย นี่แหละฮะคือคุณถามว่าที่เมื่อวานก่อนมันตกลงมาแรงๆเลย 11% เนี่ย มันเกิดจากอะไร นะแต่ก่อนที่มันจะลงมาอยู่ที่ประมาณสัก30 บาทแล้วกันเนาะ มันก็เกิดจากอะไรก็เกิดจากไอ้กรณีที่2ที่ผมพูดซึ่งมันลากยาวมา ปีกว่า นะก็จะเห็นว่า1 ปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย EA ราคาหุ้นก็ลงปุ๊บเนี่ยนะ
EA เนี่ยลงทุนกับรัฐบาลลาวอันนี้มันมี ผลบวกไหมนะต่อราคาหุ้น
มีครับแต่ว่ามันจะค่อยๆเกิดผมอธิบายอย่างนี้ ตอนนี้ EA เขาเปลี่ยน business model ใช่ไหมเมื่อกี้ที่ผมพูด คือสำคัญคืออย่างนี้ท่านอย่าไปดูแค่ product อย่างเดียวอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมพูดไง EV เนี่ยถ้าทำเหมือนเดิมเนี่ย ตรงใจจะยากถ้าพอเปลี่ยนมา business ที่ผมอธิบายโมเดลมันจะ work อันนี้พอกลับมาลาวอย่างนี้ครับ สิ่งที่เขาทำคืออย่างนี้ทุกท่านคงทราบว่าตอนนี้ลาวเป็น battery of Asia แต่ว่าก็เป็น เขาเรียกแบตเตอรี่ที่ถังแตก ถูกไหม คือไม่มีตังค์อ่ะ นะ ตอนเนี้ย เขื่อนที่ผลิตไฟฟ้านี่ลาวเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะส่งไฟขายต่างประเทศถูกไหมคุณดิ สายไทยเป็นต้นขายเวียดนามก็มีนะครับแต่ว่า ไฟที่ขายในประเทศลาวเนี่ยปัญหามันเกิดครับเพราะว่าคนที่ผลิตไฟขายในลาวเนี่ย ไม่ได้เก็บไม่ได้ตังค์ เพราะว่ารัฐบาลลาวเนี่ย ไม่มีเงินกีบเนี่ยตอนนี้มัน ผมว่าอ่อนไปเกิน 50% แล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับรัฐบาลก็เลยเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่าเอ้ยทำยังไงอย่างนี้เราจะรอดไหมเนี่ย แต่เรามี ทรัพย์สินที่เป็นเขื่อนเยอะเขื่อนเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ สร้างมา10-20 ปีก็มีเพิ่งสร้างก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ครับรัฐบาลเนี่ยเป็นเจ้าของสัมปทาน เขารู้อยู่แล้วว่าเขื่อนเนี่ยคุณนี่ทราบไหมเขื่อนเนี่ยหนึ่งเขื่อนอายุอย่างน้อย50 ปีนะ แต่สัมปทานที่เขาให้จริงอ่ะน่าจะแค่20 กว่าปีเอง หมายความว่าอะไรรู้ไหมครับ พอเขื่อนหมดอายุสัมปทานปุ๊บ มันจะเป็นของรัฐบาล ทันที คราวนี้มันจะมีเขื่อนแบบเนี้ยที่จออยู่แล้วใช้ตรงนี้แล้วกันนะ ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือ เขื่อนใหม่ที่สร้างเนี่ยมันจะต้องรอหน่อยแต่เขื่อนใหม่อ่ะมันจะมีส่วนหนึ่งขายให้คนลาวส่วนหนึ่งขายให้คนไทยหรือว่าคนต่างประเทศละกัน ที่เขาไปจับมือคืออย่างนี้ครับเขาจะทำตัวเนี่ยเป็นบริษัทที่ดูแลแล้วกันเหมือนกับ ดูแลการบริหารจัดการ ค่าไฟ กับเงินที่ได้ ให้รัฐบาลลาว เนื่องจากว่าหนึ่งเหมือนกับถ้าคุณนิกแบบรู้สึกว่าตอนนี้ไม่มีใครอยาก อะไรไม่มีใครอยากดีลกับรัฐบาลลาวเนาะ ตอนนี้เพราะว่ามันไม่เขาเหมือนกับเขาไม่มีตังค์ แต่เขามี asset ที่เขาสามารถสร้างเงินได้เพราะฉะนั้นที่เขาไปจับก็คือว่า ทำเพื่ออะไรบ้างหนึ่ง เขื่อนที่จะหมดอายุ ก็ทยอยโอนเป็นรัฐบาลถูกไหมก็เหมือนกับคุณนึกภาพนะเหมือนมีพอร์ต ก็จะมีเขื่อนหมดอายุโอนเข้ามา หมดอายุนี้ไม่ได้หมายความว่าผลิตไฟไม่ได้นะครับแต่หมายหมดสัมปทานพูดผิด อันที่สองคือเขื่อนที่ มีส่วนขายไฟให้กับคนลาวซึ่งมีเยอะเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้มีปัญหา เพราะว่า รัฐบาลไม่มีตังค์จ่าย แล้วเขาจะพยายามที่จะเปลี่ยนค่าไฟจากกีบให้มาเป็นดอลลาร์หรืออะไรเงี้ยทำไมต้องมาครับเพราะว่าเงินกีบมันอ่อนตลอดไง เขาก็จะไปจัดการตรงนี้ การทำจัดการพวกนี้ มันก็จะได้ค่าฟรี มันจะได้ค่าบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นถามว่ามันได้กำไรไหม ผมคิดว่านะเนื่องจากว่าในลาวมันมีการผลิตไฟเยอะมาก แต่ว่าเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณเข้าไปบริหารจัดการเนี่ยผมว่ากำไรปีหนึ่งก็หลายร้อยล้าน เอาอย่างนี้ดีกว่า อ่ะนี่ก็ตอบคำถามนั้นว่าเอ๊ะแล้วมันทำแล้วมันมีประโยชน์อะไรทำอะไร เขาไม่ได้ไปสร้างโรงไฟฟ้านะครับไม่ใช่นะ เขาไป joint venture กับรัฐบาลลาวแล้วก็ตั้งบริษัทที่จะดูแลบริหารจัดการแทนรัฐบาลลาวในการทำสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดทั้งหมด ตลอดอายุผมไม่แน่ใจว่ากี่ปีนะอาจจะ30ปีก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่ามันจะเป็น recurring ครับที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตะกี้ที่ผมไม่ได้พูดเพราะว่า ผมคิดว่าเริ่มต้นมันอาจจะยังไม่เยอะมากแต่มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับว่า business model เนี่ยพยายามที่จะหา อะไรที่เป็นธุรกิจที่มัน recurring ในมากขึ้นอย่างเช่นคุณเป็น OEM ให้รถคุณ recurring มาแน่นอนถูกไหมคุณนี้ มัน recurring ระดับหนึ่ง คุณทำ แบตเตอรี่กับจีนซึ่งมี demand เยอะแยะเลย มีลูกค้าอยู่แล้ว คุณก็ recurring ถูกไหม แล้วก็คุณทำอันเนี้ยก็ recurring นั้นเอามารวมกันหมดสรุปก็คือว่าวันนี้ผมเชื่อว่าผู้บริหาร EA เนี่ย เขา ตระหนัก นะแล้วเขาก็รู้แล้วว่า คุณมาถูกอุตสาหกรรมถูกเวลาจริงแต่คุณอาจจะผิด business model หรือเปล่าสำหรับเขา ตรงนี้คุณนี้เข้าใจใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเขาปรับ business model ให้มันถูกต้องเนี่ยผมว่า กำไรก็อาจจะเขาจะกลับมาได้ดีแล้วหุ้นเนี่ย ผมมองตอนนี้ประมาณสัก50 บาทแล้วกัน สูงกว่านั้นน่ะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะเพราะว่ากำไรที่ผมคำนวณดูอ่ะ มันชดเชยกำค่าไฟที่หายไปได้อย่างน้อย3 ปี จากนี้ไปเป็นยังไงต่อ อันนี้ผมอธิบายคร่าวๆหมดแล้วเนาะเห็นภาพนะฮะ คือผมอธิบายจาก100อะลงมาตรง20 กว่าบาทละ อันนี้นะ คราวนี้จาก20 กว่าบาทเนี่ย มันจะไปยังไงต่อ มันจะอยู่อย่างนี้ หรือมันจะลงหรือว่ามันจะยังไงหรือมันจะขึ้นได้ไหม คำตอบนะครับ ผมอธิบายอย่างนี้ผมในมุมผมนะ ผมว่า EA เนี่ย เขาอาจจะผิดพลาดในการวาง business model ไปนิดหนึ่ง ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เนื่องจาก EV เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ไม่เหมือนไฟฟ้าคุณนี่ ไฟฟ้าเนี่ยคุณทำเสร็จปุ๊บคุณไม่ต้องห่วงว่ามีอะไรครับไม่ได้มีความเสี่ยงของการขาย demand ของราคาขายก็ไม่เยอะถูกไหมครับ เพราะมันเป็นราคาที่อิงกับรัฐบาลเนาะแล้วก็ คุณก็แค่ทำให้ โรงไฟฟ้าคุณดี ก็โอเคละ นั่นคือทำไม ยุคก่อนเนี่ย EA ไม่ได้มีประเด็นเรื่องนี้หลายปี จนวันหนึ่งเนี่ยเหยียบย่ำเข้ามาในธุรกิจ EV ตอนนี้ EV เนี่ย ผลิตก็เนื้อก็ปัญหาหนึ่งลูกค้าก็ปัญหาหนึ่ง แต่อย่างหนึ่งคือคุณอย่าลืมนะครับว่า EV อ่ะมันไม่ได้ขายง่ายขนาดแบบ ปุ๊บก็ขายได้เนาะมันเป็นของใหม่ แล้วก็ไม่มีแบรนด์ ดังด้วยอันนี้คือสิ่งปัญหาของเขานะ ผมว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนอกเหนือจากปัญหาที่ผมเล่าแล้วเนี่ย อีกปัญหาหนึ่งที่ผมว่าเขาเจอนะ คือ การขาย เพราะว่า EV เนี่ยถ้าคุณไม่ได้มีแบรนด์ BYD Tesla อย่างเงี้ย โอ้ย คุณว่าขายยากไหมอะ ยาก ดีไม่ดีไม่รู้อะแต่ มันเป็นแบรนด์ที่คนอาจจะไม่คุ้นเคยก็เลยไม่ได้ซื้อ แล้วอย่างหนึ่งครับที่เป็นปัญหาคือว่า คนที่ซื้อรถบรรทุกหรือรถปิกอัพอะไรที่เป็นแบบเอาไปใช้ทำธุรกิจอะเนาะไม่ใช่เป็น passenger อะ เวลาเขาซื้อเนี่ย เขาก็คิดเยอะนะหนึ่ง แล้วมันมี ที่ชาร์จพอไหม ไฟพอไหม อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะอันที่สองนะ ปกติรถ EV สัก2 ปีที่แล้วอ่ะมันยังแพงกว่ารถน้ำมันนะครับ คุณลองนึกภาพนะตามผมนะ2 ปีที่แล้วอ่ะ แม้แต่รถ BYD อ่ะมันยังไม่ได้ถูกกว่ารถน้ำมันนะครับ จนผ่านไป2 ปีมันถูกกว่าเพราะแบตเตอรี่มันถูกลงนะครับ มันก็เลยทำให้ราคา EV มันลดลงได้อย่างมีนัยยะ เนื่องจากแบตเตอรี่เนี่ยมันคิดเป็นราวๆ 40% ของมูลค่ารถ ตอนนี้เหลือ 40 แล้วนะ ปีตาสมัย 2-3 ปีก่อนนะ 50% นะของมูลค่ารถ เพราะฉะนั้น อุปสรรคต่างๆที่ผมเล่าเนี่ย มันเป็น พอถามผมนะมันเป็นเรื่องปกติของคนที่เข้ามาก่อน มันไม่ใช่ดีเสมอไปนะครับเพราะอะไรคุณนี้หนึ่งคุณก็ต้องโปรโมททำให้คนยอมรับใช่ไหม ถ้าคนไม่ยอมรับเขาก็ไม่ซื้อ ไม่เชื่อ หรืออันที่สองนะครับคุณอาจจะเจอต้นทุนแพงก่อนใช่ไหมเหมือนอย่างแบตเตอรี่อย่างเงี้ย เพราะมันยังไม่ได้ลดลงมากพอ นี่คือเหตุผลหลายๆอย่างที่ทำให้เขาขายไม่ได้แล้วกันนะ ที่เล่ามาทั้งหมดเป็นอย่างนี้ครับ ผมว่านี่คือสิ่งที่ผิดพลาดด้วยกัน ที่เกิดขึ้นแล้วกัน ผมว่าเราสามารถนะคนนี้ใช้หลักไลบริใช้เคสนี้แล้วกัน เป็น case study บทเรียนได้นะว่า ในโลกทุกวันนี้นะครับ สมมุติว่าคุณเคยยิ่งใหญ่ นะครับแล้วคุณวางกลยุทธ์ผิด หรืออาจจะเพราะว่าคุณไม่ปรับตัวหรืออาจจะเพราะว่าคุณเดินทางผิดหรือคุณกรณีนี้คือคุณเดินทางถูกคือไปทาง EV แต่ แต่นะครับวงเล็บดีนะฮะแต่คุณวางกลยุทธ์ business model ผิด คือคุณพยายามจะขายเองนะ แต่มันไม่มากพอไม่เร็วพอไม่ง่ายพอ อ่ะตอนนี้พอถามว่าแล้วเขาจะทำยังไง ผมการันตีคุณเลยนะ เขาต้องแก้ปัญหาด้วยการเปลี่ยน business model เปลี่ยนยังไงรู้ไหมคุณเอก
อืม
คุณอาจจะงงเปลี่ยนแปลว่าอะไรคุณจะว่าเปลี่ยน business model ก็อย่างที่ผมบอกนะถ้าคุณผลิตรถแล้วคุณ ขายจำนวนได้ไม่มากพอ อ่ะคุณนี้จะต้องทำไง คุณก็ต้องหา demand ที่มาการันตีคุณแบบเยอะๆใช่ไหมคุณอีกแต่แน่นอนนะมันต้องแลกมาด้วย margin ที่ลดลงไหมใช่ แต่เหมือนกับคุณได้เป็น base อ่ะคุณเข้าใจผมพูดว่าถ้าคุณได้เป็น base ปุ๊บไอ้ที่เหลือมันก็จะง่ายแล้วถูกป่ะเพราะยังไงคุณก็อยู่ได้แล้วอะเอางี้ดีกว่า แทนที่คุณจะต้องแบบมาลุ้นกันแบบอย่างกับโป๊กเกอร์ทุกไตรมาสอะไรเงี้ยว่าจะขายได้หรือเปล่า สิ่งเนี้ยผมว่าเขาจะทำไงรู้ไหม เขาจะกลายเป็น OEM ให้แบรนด์ผมพูดจริงๆนะในเมืองไทยตอนเนี้ยมันมีแบรนด์รถ EV เยอะมากเลยใช่ไหมวันนี้ที่เข้ามาเนี่ย มาตั้งโรงงานเองเนี่ยก็เยอะอะไรเงี้ยแต่คุณเชื่อผมเถอะว่าโรงงานที่เขาตั้งเนี่ยมันไม่ได้ขนาดใหญ่ อันแรกนะมันไม่สามารถที่จะสร้างรถได้ผลิตรถได้ทุกชนิดทุกแบบ หมายความว่าอะไรอาจจะผลิตรถเก๋งได้ โมเดล1 2 3แต่อาจจะผลิตรถปิกอัพไม่ได้ อาจจะผลิตรถบรรทุกไม่ได้ อาจจะผลิตรถบัสไม่ได้อันนี้คุณเข้าใจครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะรถพวกนี้น่ะ volume มันน้อย บัสเนี่ย volume น้อยปิกอัพ volume มันไม่ได้เยอะมากเท่า รถเก๋ง เพราะฉะนั้นผมเชื่ออย่างนี้ ภายใน 2-3 เดือนเท่าที่ผมทราบนะ ไม่เกิน2 เดือนแล้วกันนะ จะต้องมีการเซ็นสัญญา การเป็น OEM ให้แบรนด์ดังแบรนด์หนึ่ง คุณนึกภาพนะเหมือนสมมุติแล้วกันผมตัวผมผมเป็นเขา ผมไปเซ็นกับสมมติถ้าผมมองเป็น มือถือแล้วกันสมมติ ผมไปเซ็นกับ Apple ผมไปผลิตให้คุณ แล้วคุณก็ไปขาย เพราะ Apple ก็ไม่ได้ผลิตเองถูกไหมพวกนี้ก็จ้างคนผลิตเหมือนกัน อารมณ์อย่างนั้นนะ แต่นี่คือกรณีรถ EV คุณก็มาให้ผมผลิตแล้วคุณก็ไปปั๊มตาขายของคุณเอง marketing ของคุณเอง มันคือ win-win นะเพราะว่าผมจะได้ margin น้อยลงแต่ผมได้ volume โรงงานผมจะแบบเต็มเลย แล้ว ผมก็จะมีกับแค่กระแสเงินสดเข้ามา นี่คือวิธีแก้ปัญหาที่ผมเชื่อว่าถ้าเขาทำถูกทางนะ ผมว่า EA เนี่ยจะกลับไปอย่างน้อยๆก็50 บาทนะแต่อย่างเงี้ยกัน เพราะอะไรเพราะว่า กำไรพวกนี้ถึงต่อคันมันน้อยนะแต่มันเป็นหลักหมื่นคันเลยนะคนนี้ เมืองไทยอ่ะผลิตรถทั้งหมดอ่ะ ล้านกว่าคันนะคนนี้ ขายในประเทศ 800,000 ส่งออกประมาณล้านหนึ่ง ผมถามว่าถ้าสมมติว่าเขาผลิตปีหนึ่งแล้วกันนะ 50,000 แสนคันคุณว่าเยอะไหม ไม่เยอะ นิดเดียว เพราะฉะนั้นแต่ 50,000 แสนคันคุณนี้ลองคิดง่ายๆแบบโง่ๆเลยนะ สมมติกำไรคันหนึ่งสัก30,000 บาทก็พอสมมติผลิตแล้วได้กำไร 30,000 เองนะ 30,000 นี้น้อยนะ คุณคูณไปดีได้เท่าไหร่ ปีหนึ่งอ่ะ โอ้ได้เป็นพันล้าน 2,000 ล้านเลย ตัดใช่ไหม เนี่ยคือวิธีที่หนึ่งที่เขาจะแก้ วิธีที่สองคืออะไรไหมครับแบตเตอรี่ก็เหมือนกันครับเขาก็พยายามที่จะผลิตเองใช้เองขายด้วย มันก็ไม่ไปถึงไหนแล้วนะอย่างนี้แหละนะจะด้วยเหตุผลนานาประการ ตอนนี้ก็ทราบว่าเขาจะไปดึงแบตเตอรี่ผู้ผลิตแบตเตอรี่จีนยักษ์ใหญ่ top 3ของโลกเอ้ยไม่ใช่ของโลกของจีนเนี่ยเบอร์หนึ่งคือใครครับจากปตท.ไปแล้วคืออะไรครับ CATL เบอร์2นะครับ BYD อันนี้ไม่ใช่จากใครครับอันนี้ผลิตเอง นะเบอร์3ใช่ไหมครับเบอร์3ของจีนนะไม่ใช่ของโลกนะ ถ้าเป็นของโลกอาจจะเป็นLG มั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ถ้าเป็นของจีนเนี่ย ก็จะมียี่ห้อหนึ่ง นะครับ ยี่ห้อนี้แหละจะมา แล้วเขาก็จะไปจับแล้วก็จับปุ๊บ สิ่งที่จะเกิดมาคืออะไรฮะ มี demand เลย เพราะว่ายี่ห้อนี้เขามีลูกค้าของเขาอยู่แล้ว ทั้งส่งออกทั้งขายรถ EV ได้หมด แล้วไซส์มันจะมาทันทีเพราะฉะนั้นไอ้สองข้อที่ผมพูดอ่ะผมประเมินดูนะ กำไรอ่ะ มันจะมาแบบทุกปีแบบเหมือน recurring อ่ะ นะปีหนึ่งก็ พันกว่าล้าน 2,000 ล้านอย่างน้อย เอาเฉพาะแค่นี้นะสองก้อนนี้ก่อนนะ แล้วก็มันก็จะมีรถที่เขาจะขายเองอ่ะที่เขาก็ออกข่าวอยู่เรื่อยๆนะอันนี้ก็ตามข่าวนะ ขาย JWD ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เราจะต้องเรียก SJWD ใช่ไหมตอนนี้ แล้วก็มี WHA ใช่ไหม เนี่ย พวกนี้จริงๆก็คือหลักพันนะแต่ละเจ้าหลักพันคันนะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดนะ ถ้าผมสรุปงี้แล้วกันว่าไอ้ 3,000 ล้านที่จะหายไป นะครับจากโซลาร์ฟาร์ม3 ปีข้างหน้าแล้วกันนะไม่ใช่หาย 3,000 ล้านปีนี้นะครับ มันจะค่อยๆหายไป มันจะถูกทดแทนด้วยไอ้สิ่งที่ผมพูดเนี่ยประมาณ 2,000 กว่าล้าน ก็ 3,000 ล้านเนี่ยได้เพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนกับเสมอกัน เพราะฉะนั้นหุ้นมันก็จะขึ้นไประดับหนึ่ง แปลว่าอะไรแปลว่าผมบอกตอนแรกว่าหุ้นมัน60 บาทใช่ไหมไฟฟ้าอย่างเดียวแต่ตอนนี้ไฟฟ้ามันจะหดตัวลงใช่ไหมกำไรอ่ะ อันนี้มันจะขึ้นมาแทนแปลว่าอะไรหุ้นมันก็ขึ้นไป50 บาทได้ อันนี้ที่ทำไมผมถึงพูดว่า50 บาทเนี่ย อันนี้ก็คือตอบคำถามกันว่าลงเพราะอะไร แล้วมันจะลงอีกไหมแล้วมันจะขึ้นได้หรือเปล่าแล้วจะขึ้นไปได้แค่ไหนอันนี้ผมตอบหมดเลยเนาะ NEX เนี่ยมันเป็นผู้ขาย เพราะฉะนั้นไอ้ที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ย เขาก็มีส่วนหมดแหละ แล้ววันนี้คำถามคือว่าไอ้วันนี้มันลงมาเนี่ยมันจะเจ๊งหรือเปล่านี่มันคือมันลงมาเกือบเท่าตอนที่มันขึ้นไปเลยนะคุณนี้ เมื่อหลายปีก่อนนะ ใช้คำว่าหลายปีก่อนเลยนะ มันเป็นเพราะว่ามันมี force sell ครับอันนี้ผมพูดตรงๆเลยผมไปเช็คมา มันมี force sell ครับพอมี force sell มันก็เลยลงไม้แบบ ลองไปกดดูนะฮะประมาณสักครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแล้วกัน ของตลาดอ่ะโอ้โหลงแบบว่า
อืม
หาเครื่องดนตรีไม่เจอคนนี้คืออะไรรู้ไหมครับ ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย หาเครื่องดนตรีไม่เจอบอกโอ้ยอะไรเนี่ยมันลงเปี้ยงเลยนะครับแต่คำถามเป็นอย่างนี้ผมว่าเอาน้อยๆแล้วกันผมว่าก็อาจจะกลับไปสัก10 บาทขึ้นได้เพราะว่า ไอ้ตัวที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยมันก็จะทำให้เน็กกลับไป1,000 กว่าล้านได้ ก็อธิบายทั้งหมดประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนคำที่ว่ามันลงมาเพราะอะไรเนี่ยผมอธิบายชัดเจนแล้วเนาะ
อืมอืม
เน็กก็เหมือนกันนะครับมันก็เหมือนกันว่าทำมันปัญหาที่ EA เกิดเน็กก็เกิดเหมือนกันนะครับมันไม่ต่างกัน เช่นปัญหาที่ต้องเอารถมาดัดแปลงแล้วขายขาดทุนเนี่ยในไตรมาสที่1เน็กก็มีเหมือนกัน เหมือนกันเลยนะก็ไม่ต้องอธิบายซ้ำๆอีกทีครับ ประมาณนี้ครับ